เราจะมาเที่ยวกรุงเทพ1 วันนะคะ กับ Minggee และ คุณพี่ปิงค่ะทริปนี้ ปิง bye bye กล้องน้องหน่อย เมื่อเช้าได้โจ๊กค่ะ
จากสารวัตรจราจรสภ.เมืองลพบุรีได้ไม่นานมานี้เอง
โอ้ มาเพื่อสิ่งนี้
ให้มีกรอบมาแบบว่า
เพื่อสิ่งนี้
กรอบจุกๆจ้ะ
มีกรอบแบบจุกๆ ใช้ชีวิตเสี่ยงเกินไปแล้ว เราจะไปสถานีตรงนี้
เรื่องเป็นผมไม่ได้มากันเรื่องของเปียร้านเจ้าเก่าที่
จะไปเที่ยว เยาวราช
กันไม้อ่ะ
ไปขึ้นรถไฟฟ้ากันค่ะ เพราะมันใหม่ ไปต่างจังหวัดเหรอพี่ปิง พี่ว่าวันนี้เราจะเดินกี่ร้อยกี่หมื่นก้าว
มาคบกันเถอะ
เราน่าจะเดิน เกิน 15,000 ก้าว
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน
ฝั่งนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ
เออจริง <laughs>
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้วเลย <laughs> จากตอนที่เราเปิดคลิปจนถึงตอนนี้2 ชั่วโมง เหนื่อยแล้วเลย เราต้องทำเหมือนเรามาเที่ยว ถึงแม้เราจะใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันก็เหมือนมาเที่ยว เราถึงจะมีแรง เจมาบ่อย เจระวังรถด้วยนะคะ ถึงเจจะมาบ่อย
ได้มีความคิดว่าชาติก่อนที่อาจจะเกิดอยู่แถวนี้ก็ได้
เจมีความคุ้นเคยแถวนี้
ใช่มาก น้ำมนต์หลวงพ่อกวนอู เซียมซีด้วย ไม่เซียมซีอยู่ไหนเนาะ ไหนฉันเหรอ
ถ่ายทั้งหมดเลย นี่เหรอ
ใช่ครับ น่ะวัดอะไรวัดอะไรครับ
เอาไปวัดคณิกาผล
ใช่
แล้วข้ามกับน้องเขาเหรอ
บทสวดสองนะครับ
เข้าไปในโบสถ์เหรอคะ ทำไมชื่อวัดคณิกาผล
อ่ะ มาเดี๋ยวเรา
<laughs>
วัดเนี้ยสร้างโดยคุณยายแฟง ซึ่งวัดเดิมอะชื่อว่าวัดใหม่ยายแฟง ยายแฟงเนี่ยแกเป็นคนที่ อ่ะแกเป็นเจ้าของซ่องนางโลม
คณิกา
<coughs> ให้คนเปิดซ่องอ่ะง่าย
แถวแถวนี้เหรอคะ
เปิดซ่องคุณยายเปิดซ่องทีนี้แต่คุณยายเนี่ยเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก
อ๋อ อืม
คุณยายรวบรวมเงินทั้งหมดที่ได้จาก การ ขายบริการแต่คุณยายไม่ได้ขายแต่คุณยายเปิดซ่อง
มาถึง จากธุรกิจ
คุณยาย ทำธุรกิจ
เออ
หอนางรมของคุณยายเนี่ยมาสร้างวัด
อื
ชื่อว่าวัดใหม่ยายแฟง
ม อ๋อเออเออเออคุณละคุณละ
ใช่แล้วจนสุดท้ายท้ายสุดพอคุณยายจากไปปุ๊บท่าน
เหมือนเคยได้ยินชื่อเออ
พี่จำไม่ได้ว่ารอไหนท่านก็เลยทรงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดคณิกาผลคือวัดที่ได้ผลมาจากนางคณิกาทั้งหลาย
อ๋อ นางคณิกาทั้งหลายก็ร่วมกันสร้างด้วยอ๋อ
ร่วมกันสร้าง ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาถึงจะเป็นนางคณิกาแต่ฉันมีจิตใจ
เลื่อมใส
เลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาฉันหาเงินได้ฉันก็มาสร้างวัด อืมนั่นเอง
นั่นเอง
เดี๋ยวเราจะไปไหว้คุณย่ากันที่อยู่ด้านหลังนะ
ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ที่ทุกคนมีข้อมูลยกเว้นเจ้าของช่องนะคะ ดิฉันมีช่องแต่ดิฉันไม่มีความรู้ค่ะ ไปหาย่ากันค่ะ
อยู่โรงเรียนในกรุงเทพด้วย หนูมาอีกแล้ว
ให้พี่ปิงทำให้ดูก่อน โอ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
ไปทางไหน
กัน
โอ้คุณตำรวจไอ้จะไป ศาลอะไรนะคุณพี่
ครับ พ่อปู่ยี่กอฮง
ยี่กอฮง ที่
สี่
สน.พลับพลาชัย2ขอเชิญเดินขึ้นทางบันไดนะครับเขาบอก ยังไง นะครับ
นี่ก็ จะนี่แหละ
ผู้แสวงบุญน่ะ
เออ
ก็ต้องลำบากนิดนึง วันนี้พาน้องมาค่ะ ก็จะอยู่ตรงข้ามวัดคณิกาผลเลยนี่วัดคณิกาผล โรงเรียนวัดคณิกาผล
我就办好了吗？我是办了。
พี่ปิงตรงนี้2 ทุ่มหรอ บ่อยๆนะใช่ไหม น้องจะอยากกินอะไรคุณพี่ว้า อยากกินทุกอย่างเลย จ้า
คือเกี๊ยวอยากกินเกี๊ยว
นี่เหรอ
ใช่
เวอร์
ขอที่ มาเอาตาไปครบสิ
ร้านก๋วยจั๊บแม่อารี
เอาเลยครับ
แล้วแต่
ใส่ทุกอย่าง
โอเคสองถ้วยครับใส่ทุกอย่าง
ได้จ้าน้ำเลยจ้า
อ๋อน้ำเป็นสด
ใช่ กินก๋วยจั๊บในตรอกดั้งเดิม
ดั้งเดิม
มาก
ตอนนี้
เขานับวันจะกลับแล้วนี่นะ
เก๊กฮวยไหม
นะ
จากที่เราเดินทางมาเป็นชั่วโมงนะคะก็มากินสิ่งนี้ อร่อยแล้ว อร่อยเลย หอมมาก
เป็นพริกไทยแท้ๆนะเธอ
คั่วใหม่
ที่มันไม่ใช่พริกไทยแบบ นั่นนะ
ๆเขาทำยังไงให้ไข่มันลายแบบนี้
กับเวลา
อ๋อเป็นชั้นๆใช่ไหม
น้ำต้องเดือดนะ
อ๋อ
ความหอมพริกไทยความนัว
ถูกต้องเลย ยูทูบเบอร์มือใหม่ก็จะไม่รีวิวรสชาติอาหารอะไรทั้งสิ้น อร่อยกินได้
ตลาดก็
พี่ปิงมากินได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
มิตรสัมพันธ์นี่เหรอ
ใช่ เนาะ
โอ้ เมนูแนะนำคือ
เหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตรงนี้ก็คนเยอะนะ มากินตรง ร้าน local ที่จริงใจ
มิตรสัมพันธ์นะครับลอง search ดูขายคู่เยาวราชมา
ถ้าเขาไม่ทานจริงๆนะ แบบว่าสีไม่ได้แบบ แจ่มเหมือนร้าน
ไม่ได้แต่ง
เออ ไม่ได้แต่งสีอะ
กินเลย <laughs> แล้วก็เอา ก็ได้
วิดีโอก็ได้นะ เยอะแยะมากมายเลยครับผม ฝาท่อ ใหญ่มาก ข้างในใหญ่มาก วัดมังกรค่ะทุกคน เออ มีที่ถ่ายรูปคือตรงนี้ เอากล้องมาเลยจะปิง นั่งพักเหรอหรือนั่งถ่ายรูป
นั่งถ่ายรูป
ใช่ไหมเขามาจาก
อ๋อเนี่ยบางลำพูไปได้ไหม
ไปไหม ถามเขาก่อน
ไปได้
ไปบางลำพูไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ โอเค
นานก็มันก็เหนื่อยไงมันก็ท้อ
นั่งรถแอร์ไปพิพิธบางลำพูกันค่ะ
ฝั่งถนนสามห้า
โอ้ยเนี่ยแล้วรถทัวร์ก็บังวิวฉัน ฉันก็เลยไม่เห็นโลหะปราสาท ลานัดดา ถนน พระสุเม
ศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อหนูหรือเปล่า
โอเค
ไปหมดตัดไฟก็ได้
เอ๊ะ
ได้
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ
ได้
ถอดรองเท้าพี่
มีรองเท้าที่ใส่ไหม ไม่มี
ไม่มี เราอยู่ที่พิพิธบางลำพูค่ะ ซื้อตั๋วไปดู นิทรรศการชั้น2ชั้น1ดูฟรี แต่ว่าถ้าจะขึ้นชั้น2ที่เป็นโซนนิทรรศการจะต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ คนละ30 บาท ผู้ใหญ่30 บาท ที่พิพิธบางลำพูนะคะ ก็จะได้ประสบการณ์เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของย่านบางลำพู ได้รับประสบการณ์แล้วก็มีที่ถ่ายรูปมากมาย ทุกคนก็มาลองดูได้นะคะ ผู้ใหญ่ค่าเข้า30 บาท สนุกดีค่ะ มาลองดูกันนะคะ อะไรนะ one day trip ที่กรุงเทพของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ กลับโรงแรมแล้วค่ะ บ๊ายบาย กี่ก้าวแล้วนะคะพี่ปิง 15,000ไหมตอนที่เราคิดไว้
11,800
11,800อุ้ยไม่ถึง 15,000ว่ะ เป็นไปได้ยังไง โอเค เดี๋ยวอาจจะมี EP ต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับกรุงเทพ Feel Like Home ของเรา บ๊ายบาย